พระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณพุทโธ คุณพระรัตนตรัย คุณอะไรก็แล้วแต่ คันขึ้นคุณในจิต แต่เพิ่นยกอันนี้ขึ้นก่อน เพราะว่า อัปปมาโณ พุทโธ นี่คุณพระพุทธเจ้าบ่มีประมาณ เราจึงบอกให้ระลึกอย่างบ่ได้ ก่อนนอนได้เท่าอายุ ทุกวันทั้งวัน แต่กิเลสมันชอบเป็นเด้ คันว่าไปเนี่ยมันสิว่าบ่เห็นหยัง อย่าฟ้าวคิดอย่างนี้ เพราะทำไมจึงบ่ให้คิด เพราะความมืดมนอนธการของเจ้ากิเลสตัณหา มาแต่กี่กัป เฮามาว่าพุทโธมันได้กี่มื้อ มันบ่เข้ากัน ให้มันพอตัวแล้ว พอตัวแล้ว พอตัวแล้ว ผู้ปฏิบัตินี่ได้ว่า ถ้าพูดตัวนี้ก็สติมโต สุเวชโย ผู้มีสติอยู่กับพุทโธนั่น ดีขึ้นทุกวันทุกวัน ดีจริงๆ ก็พังอำนาจโทษของจิตออก พินาศลงไป จ้า จ้า มันรู้เอง ไม่ต้องถามคนอื่น ชัดเจน เอาแต่เดี๋ยวนี้เถอะ พอสร้างพุทโธขึ้นได้มากขึ้นมากขึ้น พอจิตบ่มีอารมณ์ขุ่นมัวปุ๊บก็สบายแล้ว ใจก็มีความสุข ใจก็มีความร่มเย็น ใจก็มีความผุดผ่อง มื้อนี้ฝากให้ผู้พี่น้องทั้งหลาย ผู้มีบุญมีคุณ บ่ได้มาเอาอย่างนั้นเด้อ มาฝากบุญฝากคุณไว้ โตนี้สิคุ้ม ลูกก็เป็นมงคล หลานก็เป็นมงคล บ้านก็เป็นมงคล เหตุการณ์เหตุงานบ่มีเรื่องมีราว เพราะจิตมีแต่คุณล้วนๆๆ ดีและไม่มีโทษ มีแต่ดีเลิศดีประเสริฐ คือดี ดีที่มีคุณคือคุณพระพุทธเจ้า พากันระลึก แล้วก็บอกลูกบอกหลานสิ หากจิตตัวนี้ใสผ่องใสแล้วมันเป็นมงคล ลูกก็เป็นมงคล หลานก็เป็นมงคล เรียนหนังสือก็ฉลาด ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะจิตตัวนี้ฆ่ากิเลสตัวกีดกันความดีความงามของเฮา ตัวขี้เกียจนี่แหละ ไอ้นั่น คุณบุรีเพิ่นว่าไผขี้คร้าน บุญเจ้าเสื่อมลงหมด บ่มีเพิ่นเอา พากันจำไว้ให้ดี เอาละ บ่ต้องเว้าหลาย คันเว้าหลายมันสิจำบ่ได้ เอาวันนี้วันเดียว กันต้นทุนตัวนี้ดี ดีหมด ดีเด้อ มันจะหนุนจิต